ครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดส้มปลาโดพี่น้อง ไปหว่านแหมาได้ปลาโดน้อยมาตัวหนึ่ง ตัวบ่ใหญ่ดอกครับผม ตัวประมาณครึ่งโลนี่แหละ แล้วแต่เนื้อ เดี๋ยวสิมาสับให้ละเอียดก่อนครับผม จั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สับละเอียดเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงครับผม มีข้าวเหนียวแช่น้ำ แล้วก็กระเทียม เกลือ แล้วก็ชูรสครับผม เดี๋ยวขอเวลาคั้นอีกจักหน่อยหนึ่งครับผม คั้นจนเหนียวพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้ครับผม ส้มปลาโดเฮา โอเคครับผม ขอเวลาคั้นอีกจักหน่อยหนึ่งครับ คั้นไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง คั้นจนเหนียวคักพุ้นแหละ จั่งสิได้เป็นส้มปลาโด ส้มปลาโดเด้ บ่แม่นส้มปลาขาว ตัวบ่ใหญ่ดอก ตัวส่ำนี่แหละ ใหญ่กว่าสากหน่อยหนึ่ง มา จั่งมาเบิ่งขั้นตอนการห่อพุ้นละบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ห่อใส่ใบตองเสร็จเรียบร้อย ได้ห้าห่อ หกห่อนี่ ห่อนี่ห่อพิเศษ
ห่อนี่ให้เจ้าภาพ
ปลาโดใส่ครึ่งโล ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม อ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากติดตามนำเด้อครับ สวัสดีครับ